สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่ แม่ซื้อลิปใหม่มา
นี่ดูนะคะดู โอ้
แม่จะซื้อลิปมาทำไม
อยากได้ไหมล่ะ
เอา
อ่ะเปิดค่ะ เปิด เปิดอ่ะคุณมานั่งตรงนี้ค่ะ คุณให้นั่งให้คุณผู้ชมเห็นกล้องด้วยค่ะ
เอา
คุณอย่ายิ้มเยอะค่ะเขาเห็นฟันคุณค่ะ <laughs> โอเค น่ารักมาก
นะจะต้อง
อันนี้เป็นลิปของยี่ห้อ เดี๋ยวอ่านอ่านยี่ห้อแบรนด์ให้ให้คุณผู้ชมดูก่อน
อันนี้เป็นแบบนี้อ่ะ
เอ่อชื่อยี่ห้ออะไรนะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
รา
ลา
แป๊บนึง รากาส
ลาการ์ดค่ะทุกคน
รากาสทุกคน
เร็วเร็ว เร็วจะ
แกะแกะแล้วนะคะ
เร็วเร็ว
กล่องเป็นสีอะไรคะ อธิบายคุณผู้ชมด้วย
สีฟ้าค่ะทุกคน เร็วดูบรรยากาศของลิฟต์นะคะ
บรรยากาศเลยเหรอคะ
อ่า สีอยากได้ไหมคะทุกคน แต่ไม่ให้หรอกของแม่
อันนี้เป็น La Glace เบอร์เบอร์เบอร์แรกเลยนะคะ เดี๋ยวดูเบอร์ให้แป๊บนึง คุณผู้ชมคะ
เป็น
Pixel Dust นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะอ่ะ
มือสุนิ่งนะ
อ่ะ เข้าไปใกล้ๆค่ะ เข้าไปใกล้ๆใกล้ๆให้คุณผู้ชมดูนิดนึง โอเค
อุ๊ย เลยฉันจะมาทาค่ะเพราะว่าปากซีบไปหน่อย
อืมอ่ะแต่อันนี้เป็นกอสนะคะ จะอาจจะไม่มีสี แต่มันจะเงาเงา
ใช่ค่ะ
ลองลองค่ะ ลอง เริ่มเลยนะคะ
เปิดยังไงแม่
หมุนค่ะ หมุน
มัน เอ๊ะ
อ่า
นี่ค่ะทุกคนแม่
เลิศไหมคะ มันจะเลิศไหมคะคุณ มันมี glitter ด้วยนะ
เฮ้ยจริงด้วย ดีทุกคนเปิดแล้วนะวันทูฟรีคือเออ
ดึงขึ้นค่ะ ดึงขึ้นค่ะ อ่า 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 ข้างบนนะคะ ข้างบน เฮ้ย มันจะแบบเงาเงาค่ะคุณ อ่า เย็นๆไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ บอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เป็นเป็นข้างในปาก
นะคะ หอมไหมคะ
เอาส่วนเกินออก
อืม ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ อ๋อ มันเป็นเงาเงาแบบนี้
ปากซี่เหมือนเดิม
ค่ะ ชอบไหมคะ
ชอบแต่ปากซี่เหมือนเดิม
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบสีนะคะ มันเป็น เป็น เป็นลิปกลอสนะคะ เวลาก็คือถ้าเกิดทาสีเสร็จแล้วอ่ะ ให้ทาสีตัวนี้ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็หาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ รากาส จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ขอติดตาม ช่องดีไซน์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย